กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็คลิปนี้นะครับคุณผู้ชมผมก็จะพาทุกๆท่านนะครับมาดูเปรียบเทียบกันระหว่างตัวเตี้ยกับตัวสูงและต้องบอกว่าตัวเตี้ยกับตัวสูงตัวนี้นะครับเป็นรถเกรดเดียวกันแต่ราคานะครับจริงๆ ทุกคนต้องเข้าใจแหละว่ารถตัวสูงเนี่ยมันต้องแพงกว่าตัวเตี้ยใช่ไหมเราก็เพราะว่า ในขนาดที่ยางใหญ่กว่าตัวรถยกสูงโป่งซุ้มล้อใหญ่กว่าแน่นอนเราก็ต้องคิดว่าตัวสูงเนี่ยมันต้องแพงกว่าตัวเตี้ยแต่2รุ่นนี้ไม่ใช่ครับราคาเท่ากันนะครับซึ่งตัวเตี้ยเนี่ยจะมีสีให้เลือก2สีนะครับสีขาวกับสีดำในราคา 723,000 ถ้าสีดำเพิ่ม 7,000 นะแต่ถ้าเป็นตัวยกสูงเนี่ยมีสีเยอะกว่าครับมี5สีราคาตั้งสีขาวเช่นเดียวกัน 723,000 แต่ถ้าเอาดำบอลเงินเทาดำส้ม นะครับบวกเพิ่มอีก 7,000 นะครับก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าว่าถ้าวันหนึ่งเราจะมาซื้อรถสักคันเนี่ยที่ตัวสูงกับตัวเตี้ยเนี่ยราคาเท่ากันเราจะเอาตัวไหนดีตัวไหนน่าเล่นกว่ากันนะครับไปเดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับผมคู่เชงในวันนี้นะฮะก็จะเป็น2คันนี้นั่นเองซึ่งคันขวามือ นี่คันนี้สีขาวจะเป็นตัว X Series Speed นะครับหรือ X Series ตัวเตี้ย ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น Highlander หรือตัวยกสูงนะครับ อันดับแรกครับทุกๆท่านเรามาดูที่ไฟหน้ากันก่อนเลยนะครับไฟหน้าเนี่ย สองรุ่นนี้สังเกตอย่างหนึ่งว่าได้เป็นโปรเจคเตอร์เหมือนกัน เห็นไหมนี่จะได้เป็นโปรเจคเตอร์เหมือนกันเลยนะครับข้างล่างไฟตัวสูงเนี่ย ไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างบน นะครับส่วนด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับซึ่งเป็นไฟตัดหมอกแสงออกจะสีเหลืองส้มครับเนาะจะยังไม่ใช่ LED นะครับส่วนพอมาเป็นตัวเตี้ยเนี่ยถ้าเป็น X Series นะครับ นี่ที่กระพริบอยู่ด้านล่างขวามือนะครับจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับส่วนซ้ายมือจะเป็นไฟตัดหมอกเราจะเห็นได้อย่างหนึ่งว่า ในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์เนี่ยมีเหมือนกันแต่การจัดวางรูปแบบของไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกจะต่างกันตัวเตี้ยเนี่ยจะเป็นลักษณะแนวนอนเห็นไหมนะแต่ตัวสูงนี่ตัวสูงตัวนี้จะเป็นลักษณะแถวตรงแนวตั้ง นะครับ ส่วนตัวยกสูงนะครับ Highlander เนี่ยเราจะได้เป็นกระจังหน้านะครับชุบโครเมียมพร้อมโลโก้ Isuzu ชุบโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้จะไม่ได้มีสเกิร์ตอะไรให้มานะครับจะเป็นกันชนหน้าแบบปกติเลยนะครับไม่ได้มีสเกิร์ตให้มาส่วนพอมาเป็น X Series ครับทุกท่านดู นี่ครับ นี่ ตั้งแต่ฝากระโปรงมาเลยเห็นไหมฝากระโปรงมีสติกเกอร์คาดมาให้นะครับกระจังหน้านะครับเป็นสีดำเงาโลโก้ Isuzu จะเป็นสีแดง และเขาก็เพิ่มสเกิร์ตตรงนี้มาให้นะครับสเกิร์ตนี่ข้างล่างนี่เป็นชายล่าง Kevlar นะครับ เป็นสติกเกอร์ Kevlar เนาะ นี่เห็นไหมความต่างของ ตัวทั้งสองรุ่นนี้นะครับหน้ารถก็จะเป็นแบบนี้ นี่ประมาณนี้เห็นไหมก็คือเอาเป็นว่าชุดไฟอ่ะไม่ได้แตกต่างอะไรกัน นะครับแต่จะไปแตกต่างกันตรงที่โทนสีแล้วก็ X Series จะมีสเกิร์ตให้มานะครับ ส่วนล้อครับล้อเดี๋ยวเราไปดูล้อกันบ้างนะครับ ถ้าเป็นตัว Highlander นะครับทุกท่านจะได้เป็นแม็กขอบ 16 นะครับลายก้านแม็กก็จะเป็นแบบนี้เป็นแม็กขอบ 16 ขนาดยางนะครับเป็น 25565 นี่เห็นไหม25565 ขอบ 17 นะครับแต่พอมาเป็น X Series ครับได้แม็กขอบ 16 เหมือนกันแต่มันจะเป็นแม็กขนาด ขอบ 16 ที่แบบก้านคนละรูปแบบกันนะครับมันจะเป็นสำหรับของรถตัวเตี้ย นะครับตัวนี้ยางเป็น215 70 ขอบ 16 เป็นยาง Bridgestone เหมือนกันนะครับแต่เบอร์ยาง ตัว Highlander เนี่ยจะมีขนาดเบอร์ยางที่ใหญ่กว่า เห็นไหมเนี่ยขนาดเบอร์ยางนะครับตัว Highlander จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับก็เลยทำให้ตัว Highlander เนี่ยจะเป็นรถยกสูงเนาะ ด้านข้างครับเหมือนกันทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดเรียงตำแหน่งไฟเลี้ยวเห็นไหมไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกทั้งสองข้างนะครับแล้วก็โทนสีของตัวกระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถเห็นไหมคันนี้สีดำ นะครับ ตัวกระจกข้างบนก็เป็นสีดำนะครับมีโลโก้ Highlander อยู่ตรงนี้ ส่วนตัว X Series นี่ครับก็จะเป็นโลโก้ X Series นะครับแล้วก็มี ตัวกระจกมองข้างข้างบนเนี่ยเป็นสีขาวนะครับซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ด้านข้างครับทุกท่านถ้าท่านเลือกซื้อ X Series ท่านจะไม่ได้มีบันไดข้างมาให้สำหรับ X Series ตัวเตี้ยแต่ท่านจะได้สเกิร์ตรอบคันก็คือมีสเกิร์ตข้างมาแบบนี้เห็นไหม แต่เมื่อไรก็ตาม นะครับที่คุณภรรยาบอกว่าไม่เอาฉันจะเอาตัวยกสูง <laughs> เริ่มดุเดือดแล้วนะท่านก็จะได้เป็น บันไดข้างแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้ายกันบ้าง นี่ครับด้านท้ายแหนบนะครับนี่ถ้าตัวยกสูงก็จะเป็นแหนบแบบนี้ นะครับ3แผ่นแบบนี้เนาะ นะ ส่วนพอมาเป็น X Series ตัวเตี้ยลักษณะแหนบก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เห็นไหมแหนบก็จะต่างกันสำหรับตัวสูงกับตัวเตี้ยนะครับ แล้วก็ นะครับในส่วนของตัว นะครับนี่ครับ กระจกไล่ฝ้าตัวนี้มีมาให้ทั้ง2รุ่นนะครับสำหรับกระจกไล่ฝ้านะครับท่านจะได้ออปชั่นเหมือนกันเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ครับ2คันนี้ราคาเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกัน 723,000 เท่ากันแต่สิ่งที่ต่างนะครับก็คือหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวสูงตัวเตี้ยแล้วก็ชุดแต่ง นะครับ สำหรับด้านหลังนะครับสติกเกอร์มีมาให้ตัว X Series เนาะมีสเกิร์ตละข้างหลังมาให้มีกล้องมองมาให้นะครับแล้วก็ตัวไฟท้ายนะครับจะเป็นแบบ LED นะครับแล้วก็ถ้าท่านซื้อ X Series เนี่ยมือเปิดนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านข้างตัวรถหรือมือเปิดฝาท้ายเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดนะครับ แต่พอมาเป็น Highlander ครับ Highlander เนี่ยท่านจะได้เป็นกันชนท้าย 2 step แบบนี้เหยียบ 1 เหยียบ 2 ก็ข้ามมันก็จะทำให้ขึ้นง่ายนะครับก็สะดวกขึ้นง่ายแล้วก็ มีนะครับมือเปิดท้ายเนี่ย เป็นสีชุบโครเมียมมือเปิดตัวรถก็เป็นชุดโครเมียม นะครับแบบนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่า ทั้ง2ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นรถเกรดเดียวกันครับเป็น Lda เหมือนกัน นะครับเป็น Lda เหมือนกันนะ นี่ภายในนะครับก็ตัว X Series เนี่ย จะได้ภายในที่มีความสวยงามมากขึ้นโดยการที่เขาเนี่ยไปเล่นโทนสีพวกนี้ครับสีดำแดงนะครับดำแล้วก็ตัวนี้เราก็จะได้เป็นวัสดุบุนุ่มมาให้นะครับแต่วัสดุบุนุ่มเนี่ยจะยังไม่ได้เป็นหนัง นะครับวัสดุบุนุ่มเนี่ยของเขาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ผ้า นะครับเป็นผ้านะ เบาะนะครับของ X Series นะครับจะเป็นเบาะดำแดง นะครับเบาะดำแดงแบบนี้ เดี๋ยวผมปิดไฟพามาก่อน โอเคเบาะเป็นดำแดงแบบนี้แล้วก็ลายเบาะจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับนี่เห็นไหมตัวของ X Series นะครับเบาะตัวนี้นะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ปรับเอนได้แต่ยังยกขึ้นไม่ได้นะครับ การใช้งานนะครับมีระบบตั้งไฟหน้าสูงต่ำปรับหักเหแฟงไฟในกรณีบรรทุกของหนักมาให้ นะครับแล้วก็ สังเกตอย่างหนึ่งพอมาเป็น X Series ครับเริ่มมีสีดำตัดแดงภายใน นะครับมีสีดำตัดแดงภายในแบบนี้มาให้นะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ สามารถควบคุมวิทยุที่พวงมาลัยนะครับซึ่งตำแหน่งควบคุมเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็มีหน้าจอนะครับขนาด7นิ้ว นะครับตัวนี้จะเป็นหน้าจอแสดงผล7นิ้วนะเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู เนี่ยครับขนาดแสดงผลจริงอ่ะ7นิ้ว นะครับแล้วก็ลักษณะของการปรับแอร์นะครับจะเป็นแบบแมนนวลนะตัวนี้จะเป็นช่องทางที่แอร์ออกพัดลมความเย็น นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น6เกียร์นะครับ6เกียร์เดินหน้า1 2 3 4 5 6นะครับอีก1เกียร์เป็นเกียร์ถอยหลังแล้วก็เกียร์ว่างเนาะ สังเกตอย่างหนึ่งครับถ้าเป็นตัว X Series นะครับทุกท่าน เห็นไหมภายในทุกอย่างจะออกเป็นดำๆทั้งหมดรวมไปถึงนี่เลยครับ บนเพดานนะครับเห็นไหม นี่เพดานนะครับก็จะเป็นสีดำเพราะว่าเขาทำ X Series มาให้ออกสไตล์สปอร์ตนะครับมีไฟส่องแผนที่ด้านหน้า แถวหลังนะครับแล้วก็กล่องใส่แว่นตานะครับ ตัวนี้นะครับมีกระจกนะครับเอาไว้ส่องนะครับทั้งด้าน คนนั่งและคนขับ นะครับ นี่ด้านหลังก็ประมาณนี้อันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่มาจากโรงงานเลยนะซึ่งจะเห็นได้ว่าเบาะโครงเบาะแคปอะไรยังไม่มีนะครับฉะนั้นเวลาที่เราเขียนของแถมว่าแถมเบาะแคปท่านไม่ต้องตกใจนะครับอันนั้นเราแถมให้จริงๆเพราะมันไม่มีมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ตัว นี่กันบ้าง Highlander จริงๆอ่ะออปชันเหมือนกันนะครับ2รุ่นนี้ถ้าไม่ต้องแบบว่าสงสัยว่าเอ้ยมันต่างกันหรือเปล่ามันไม่ต่างหรอกครับมันเหมือนกันแต่มันจะไปต่างกันตรงโทนสีเนี่ยฮะ นี่เห็นไหม พอเปิดเข้ามาเห็นไหมครับ วัสดุบุนุ่มก็มีมาให้เหมือนกันนะครับกระจกไฟฟ้าเห็นไหมกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแต่อะไรที่เปลี่ยนไปครับโทนสีอันนี้จะกลายมาเป็นโทนสีเทาดำ นะครับซึ่งถ้าเป็น X Series เนี่ยเราจะได้เป็นโทนสีดำแดงใช่ไหม นะ ส่วนนะครับออปชันข้างในเนาะ นี่วิทยุควบคุมที่พวงมาลัยตัวนี้จะมีมาให้ นะครับแต่โทนสีของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ฉูดฉาดมากมายเพราะว่า โทนสีของเขาเนี่ยจะออกเป็นสไตล์สีบอลสีเทาแล้วมันก็จะไปตัดกับวัสดุสีดำ นะครับซึ่งถ้าเป็น X Series เนี่ยมันจะเป็นดำออกแดงซะเยอะนะครับ เบาะนะครับก็เป็นเบาะผ้าแบบเดียวกับ X Series แต่ว่าลายเบาะจะต่างกัน นะครับแล้วก็โทนสีของเบาะตัวนี้จะไม่ได้มีลูกเล่นแบบดำผ้าแดงอะไรเหมือน X Series นะครับนี่ ถ้า X Series เห็นไหมนี่ดำผ้าแดงนะครับแล้วก็ข้างในตัวนี้นะครับก็จะเป็นจอ7นิ้วเช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมให้ดู ไม่ได้ต่างกันนะฮะ นี่เห็นไหม จอแสดงผลเนี่ยเป็นแบบ7นิ้วเหมือนกันนะครับ ข้างล่างนะครับก็เป็นปุ่ม Control Air นะครับเป็นแบบแมนนวลนะ ช่องทางที่แอร์ออกพัดลมความเย็นเหมือนกันกับ X Series แล้วก็คันนี้เป็นเครื่อง 1,900 cc 6 เกียร์ นะครับแบบนี้เลยนะเห็นไหมเหมือนกันเนาะไม่ได้ต่างกันนะครับทั้ง2รุ่นนี้ผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่าพวงมาลัยเขาเนี่ยสามารถปรับได้4รูปแบบนะครับดึงเข้าดึงออก นะครับยกขึ้นยกลงได้แล้วก็พอมาเป็นตัวนี้ครับทุกท่านบนเพดานเห็นไหม จะเป็นโทนสีขาวเทา จะไม่ใช่สีดำเหมือน X Series นะครับไม่ใช่สีดำเหมือน X Series นะ นี่แล้วก็ด้านหลังเห็นไหม นะครับก็ไม่ได้มีใส่เบาะแคปก็อย่างที่บอกไปอะครับว่ารถมาจากโรงงานไม่มีมาให้ นะครับ นี่ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับบางท่านอาจจะสงสัยว่า ทำไมเจ้าสองคันนี้ ราคามันถึงเท่ากันทั้งที่ รถมันคนละประเภทกันอีกตัวหนึ่งใช่ไหมเป็นตัวเตี้ยอีกตัวหนึ่งเป็นตัวสูงก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ X Series เนี่ยที่ราคาเขามาเท่าจริงๆอ่ะราคาตัวสูงอ่ะเขาก็อยู่ของเขาดีๆแล้วแหละ <laughs> แต่ X Series อ่ะราคามาปีนถึงเขาเองเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ1ครับชุดแต่งนะครับมันจะมีพวกสเกิร์ตมาให้ซึ่งเป็นตัวเฉพาะของ X Series นะครับ แล้วก็โทนสีสันการตกแต่งภายในไม่ว่าจะเป็นโทนสีต่างๆนะครับแต่วัยรุ่นนะครับก็จะชอบเป็น X Series นะครับส่วนใหญ่แต่สำหรับบางท่านบางคนก็จะชอบเป็น Highlander ส่วนใหญ่เพราะว่าอย่างผมยกตัวอย่างการใช้งานเนาะอย่างถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยเป็นอยู่ภูทรเนาะอยู่บ้านนอกพูดง่ายๆนะครับเขาก็จะบอกว่าผมชอบ Highlander มากกว่าเพราะว่าบางทีเอาเข้าตามไร่ตามนาคือไม่ได้เข้าไปแบบว่าเยอะๆขนาดนั้นนะแต่ว่าบางทีขับไปเนี่ย บางทีใต้ท้องเนาะบางทีมันมีหญ้ามีอะไรพวกเนี้ยถ้าเป็น X Series เนี่ยมันก็จะเตี้ยกว่า นะครับแต่พอเป็นตัว Highlander มันก็จะเข้าได้สูงกว่าเวลาเจอหลุมเจออะไรแอ่งตรงกลางเงี้ยมันก็จะไม่ติดท้องนะครับแต่อย่าง X Series เงี้ยก็บอกว่าเอ้ยคือซื้อไปเนี่ยมันไม่ต้องแต่งอะไรแล้วเพราะรถอ่ะมันสวยมาจากโรงงานเขาทำมาให้บิวมาให้เราหมดแล้วนะครับก็อาจจะไปเปลี่ยนแม็กนะครับก็สวยอย่างตัวยกสูงถ้าเราไม่โหลดไปเปลี่ยนแม็กเป็นแบบตัวยกสูงมันก็สวยก็คือ2คันนี้นะครับมันอยู่ที่ความชอบของเราซะมากกว่าว่าเราชอบแบบไหนนะครับบางคนก็บอกว่าเอ๊ะถ้าขับตัวเตี้ยเนี่ยเข้าโค้งมันตึงกว่าอันนี้ก็อยู่ที่การขับขี่ของแต่ละคนนะครับว่าขับขี่เป็นไงแต่ผมคิดว่าในเรื่องของช่วงล่างหรืออะไรต่างๆนะครับเขาก็ทำมาเผื่อทั้งหมดทั้ง2รุ่นอยู่แล้วนะครับผมให้มันเข้าโค้งได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนาะก็อยู่ที่เราตัดสินใจละกันว่าใครชอบแบบไหนนะครับดีทั้ง2ตัวนะครับความกว้างภายในนะครับถึงแม้ว่าท่านดูอย่างเงี้ยภายนอกอ่ะตัวสูงมันอาจจะอยู่ใหญ่กว่าอ้วนกว่าแต่มันเป็นด้วยตัวถังด้านนอกนะครับ ไม่ว่าท่านจะซื้อตัวเตี้ยหรือตัวสูงนะครับการนั่งภายในอะไรพวกนี้มันเท่ากันหมดนะครับ มันเท่ากันหมดทั้ง2รุ่นเลยแต่อยู่ที่ว่าท่านจะชอบเป็นตัวเตี้ยหรือตัวสูงชอบแต่งหรือไม่แต่งนะครับถ้า X Series เขาก็มีจุดเด่นในส่วนของการแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับการตกแต่งของเขาเนาะเพราะว่า X Series เนี่ยก็มีมานานแล้วแล้วก็มีหลายๆท่านนะครับออกเป็นตัวอื่นนะครับอย่างเช่นตัว S แล้วก็ไปใส่ชุดแต่ง Sporty ใช่ไหมมันจะมีชุดแต่งตัวหนึ่งที่ทำสเกิร์ตมานะครับคล้ายๆ X Series เนาะแต่ยังไงถ้าเราซื้อ X Series แน่นอนครับมันก็ได้ออปชันที่มากกว่าไม่ใช่ออปชันสินะครับเป็นการตกแต่งไม่ว่าจะเป็นภายในโทนสีต่างๆที่มากกว่า นะครับแต่2คันนี้ผมบอกเลยท่านเลือกซื้อได้เลยครับท่านไม่ต้องห่วงเรื่องออปชันเพราะว่า เขาทำรถมาในเกรดเดียวกันซึ่งเป็นเกรด Lda นะครับฉะนั้นการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยต่างๆเขามีมาให้เหมือนกันระบบอำนวยความสะดวกต่างๆ2รุ่นนี้มีมาให้เหมือนกันนะครับก็อยู่ที่เราชอบละกันว่าจะเอาตัวเตี้ยอยู่สูงจะเอารถเดิมๆหรือจะเอารถที่แต่งจากโรงงานเนาะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็อยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนอะไรเงี้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเซลต้นอีซูซุด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม